โอ้โหโอ้ ลึกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมตูด โอ้ ใหญ่นะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาดุกนะครับปลาดุกตัวใหญ่ด้วย อืม อู้เป็นปลาดุกปลาดุกอุ้ยนะครับ นี่นะครับผมรอบนี้นี่โอ้ได้เยอะนะครับผม นี่ครับตัวสวยๆทั้งนั้นนะครับ
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ นี่ก็จะพาไปดูการใส่เบ็ดในทุ่งนานะครับ นี่ก็มากับรถพ่อน้องจรวดนะครับผม เอ้า นี่ก็ทางค่อนข้างที่จะแฉะนะครับผม ก็ รถพ่อน้องจรวดเขาจะมีบังโคลนนะครับผมก็ สบายหน่อยนะครับถ้าเป็นของผมนะครับโอ้ กว่าจะถึงที่หมายนี่กี่ต้มเต็มหน้านะครับไปเดี๋ยวไปดูอีกทีตอนก็เหยื่อนะครับผมไปดูหมายของเรานะครับ
เหลือกาแฟเยอะ
ครับผมนี่ก็ได้เวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมว่ารอบแรกจะได้กี่ตัวนะครับนี่ก็จะเป็นเหยื่อของเราเนาะ เป็นลูกฮวกนะครับผมลูกออสนะครับ
ต้มปลาลูกออส
นี่ ไปเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ติดแล้วครับผมหนึ่งตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับเป็นปลาช่อนครับ นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ใส่ถุงก่อน ติดอีกแล้วนะครับผม ตัวหนึ่ง เป็นปลาช่อนนะครับ อาจจะอยู่ลึกๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ อาจจะเกะกะหน่อยๆนะครับ <laughs> มาคนเดียวนะครับผม มา ของก็อาจจะเยอะๆนะครับนี่จะเป็นปลา ไม่ใหญ่นะครับผมกำลังพอตัดพริกนะครับ <laughs> มาตัวที่สองครับผม ใส่เข้าไปนี่ ภาพก็อาจจะไม่ค่อยตรงนะครับ อ้าวกระโดดทิ้งแล้ว เดี๋ยวผมไม่เกาะให้เห็นดีกว่าเดี๋ยวจะดราม่ากันนะครับผม <laughs> โอ้เบ็ดนะครับ โอ้ไม่อยู่นะครับผม ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม ภาพก็อาจจะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ไม่กินไม่อยู่นะครับผมมา เกาะหางนะครับผมนี่ประมาณนี้อย่าดราม่ากันนะครับผม เอา นี่ ไปต่อครับไปต่อ โอ้ยเบ็ดนะครับนี่ สงสัยจะโดนปลาไหลนะครับอยู่หรือเปล่านะ ข้าวเขาเละหมดนะครับผม ไม่อยู่นะครับ เป็นปลาไหลนะครับกินแบบนี้ ไม่อยู่นะครับผมเดี๋ยวผม ใส่เหยื่อใหม่นะครับ ติดอีกแล้วนะครับผม ดูเหมือนกับจะเป็นตัวใหญ่นะครับผมนี่นะครับเบ็ดอยู่ทางนี้นะครับโอ้ ยังไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอเกาะ ปักกล้องนะครับแป๊บหนึ่งครับ อยู่หรือเปล่านะ อยู่นะครับอยู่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  ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม โอ้โหโอ้ ลึกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมตรวจ โอ้ ใหญ่นะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ย อุ้ย อืม นี่นะผม โอ้ตัวใหญ่นะครับ อ๋อใส่ถุงครับใส่ถุง นี่ตัวแขนนะครับ ตัวที่สามครับผม ใส่ถุงก่อน นี่ ยอด เมื่อกี้นี่ก็ติดปลาไหลนะครับแต่ว่าไม่อยู่เนี่ยเสียดายมากนะครับผม มาไม่ทันนะครับ มาเดี๋ยวผมใส่ก่อน ไปนะครับผมไปต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่อยู่ในทางนะครับ เอ้า เมื่อกี้ติดตัวใหญ่ตรงนั้นนะครับผมมาตรงนี้ติดตัวเล็กอีกนะครับ นี่นะครับ โอ้แสดงว่าแถวนี้ปลาชุมนะครับผม หรือว่ามันอาจจะติดจากทางนะครับผมขยับ อ่ามันหนีไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นทางเนาะ นี่นะครับ มาเดี๋ยวผมแกะก่อนเนาะ ถูกอีกแล้วนะครับผมแต่เป็นตัวเล็กนะครับ อืม นี่นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กไม่เป็นไรนะครับผม ขอแค่ได้นะครับ เพราะว่าปลาแถวบ้านผมมันไม่ใหญ่นะครับมันไม่ใช่ปลา ที่มันมีเขื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ ยังไม่ค่อยโตเนาะ ยังไม่ค่อยโตก็ยังได้ปลาเก๋าแล้วครับหนึ่งตัว เบ็ดที่ผมใส่ก็ใส่อยู่ร้อยคันนะครับร้อยหลัง นี่ครับหัวเบ็ดก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอีกไม่นานก็คงจะได้เปลี่ยนทิ้งนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงี้ยงนะครับมันติดแล้วมันชอบหลุด มาเดี๋ยวผมใส่ก่อน ปลาตัวไม่ใหญ่ ภาพอาจจะสั้นๆหน่อยๆเนาะไป ไปดูตัวต่อไป นี่ครับเหยื่อก็ ยังอยู่นะครับ อะไรอะ ปลาเหรอ เหยื่อหมดนะครับผม ติดอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับอุ้ย มาเดี๋ยวเอาอุ้ยเอ้า หลุดไปแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวใส่ไม้นะครับ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว นี่นะครับไป ไปกันต่อนะครับ เหยื่อหมดนะครับผม ผมขอเหยื่อแป๊บนึง นี่ก็ได้ สี่ตัวหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ดูกลับเกือบจะถึงที่แล้วนะครับ รอบกลับนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยได้เมื่อกี้ก็หลุดทิ้งนะครับไปไปต่อนะครับ มานะครับผมถึงที่หมายไปที่เรียบร้อยนะครับเอ้ยถึงกระต๊อบนะครับ รอบนี้ก็ได้แค่สี่ตัวนะครับผมสงสัยจะแพ้เขาเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ นะประเดิมนะครับโชว์ตะเลียนหน่อย
รอบหน้า
โอ้อ้วนมากนะครับ
โอ้ยปล่อยครับใครนะเอาไปปล่อย
เอาละครับเดี๋ยวใส่ใส่เข้าไปในกระชังนะครับ นี่ก็ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยเนาะก็ไม่เป็นไรครับผม ตัดพริกกำลังอร่อยนะครับนี่
ไปแดดเดียว
<laughs> แต่เดียวบ่เออแต่เดียวก็ใช่โอ้ห้าตัวนี่หว่า ห้าตัวนะครับมารอบแรกห้าตัวนะครับ เมื่อกี้ก็หลุดไปนะครับโอ้อุตส่าห์โชกล่องอย่างดีนะครับหลุดไปเลยเดี๋ยวผมเอาไปแช่น้ำก่อนเนาะ
แพ้แกล้งผมเลยก็ได้นะครับ หมดนะ
เดี๋ยวเรามาดูของป๋านะครับอู้เทแล้วรอบแรกนะครับอุ้ย
อู้ ป๋านะครับดู
โอ้ตัวเทิกตัวเทิก
ไปถอดเอาแบตพร้อมหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยนี่เอ็มหักหางไว้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ไปเอา
ตีดหางไว้นี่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  นี่ด้วยนี่หางขาดด้วยนี่
ได้
เอานี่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 เอ้ยจริงแค่นี้
ตายแล้ว เขาใส่ยังไงได้ตัวใหญ่
เออ
เองไปฮะน่ะน่าไกลตัวฟื้น
ดูหน้าตาคนใส่ ปลาลูกคอกนะครับผม นี่นะครับเห็นกันหรือเปล่าน่าจะไม่เห็นนะครับนี่นี่นี่นะครับตัวนี้นี่ถ้าเราใส่เบ็ดไปนะครับผมไม่พลาดแน่นอนนะครับผม ใส่ลูกฮวกไปนะครับผมติดแน่นอนนะครับแต่ว่า เราไม่ทำอะไรเขานะครับปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกเขาไปเนาะ วันหน้าจะได้มาใส่เอาเรื่อยๆนะครับผมไป นี่นะครับ ถ้าเราใส่เอาเขาก็ลูกเขาก็อาจจะไม่รอดเกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่า ไม่มีแม่คอยอยู่ก็จะมีพวกปลาตัวอื่นมากินนะครับพวกปูนะครับ เราก็ไม่ทำเขาเนาะ ไปนะครับ กัน เอาพอน้องมิกถูกแล้วนะครับนู่นถูกอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับ ฮะ สวยๆเหรอ เหรอ ของผมใส่ไปทางนี้นะครับผม นี่ไม่ถูก เฮ้ยมีดึงมีดึงเฮ้ยถูกนะครับผม ถูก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 เหมือนกันถูกเหมือนกัน นี่นะครับแต่ตัวไม่ใหญ่ของผมเลยทำไมมันเป็นแต่ตัวไม่ใหญ่นะ เฮ้ย ไม่ใหญ่ก็ช่างนะครับผมปลาเหมือนกัน พักก่อนแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ เอา นี่นะครับ นี่ คงไม่หลุดอีกนะใส่เข้าไปครับผมตัวแรก ของรอบที่สองนะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะครับผม ก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นแบบถึงสว่างเลยดีกว่า <laughs> พูดไปงั้นแหละครับผมคง ไม่ถึงนะครับ ไป นี่ก็เป็นไม้ฉมวกนะครับผมเผื่อไว้เจอปลาเจอปลาไหลนะครับ ถ้ามาใส่เบ็ดแล้วผมต้องเอามาด้วยนะครับผมขาดไม่ได้เลย ยังอยู่ ฝั่งนี้ก็ ยังอยู่ นะครับไป แล้วนะครับผม นี่นะ โอ้ของผมนี่เจอแต่ไซส์มาตรฐานเลยนะครับ นี่นะครับไซส์มาตรฐานนะครับ <laughs> เออไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ย นี่นะครับผม ทอดกรอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ เมนูอะไรดีนะ ปลาราดพริกนะอร่อยๆนะครับ เดี๋ยวจัดปลาราดพริก นี่ โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวไปต่อนะครับ อุ้ยอันนี้ก็กินนะ นู่นนะครับ ไม่อยู่นะครับ ตรงนี้เหยื่อยังอยู่นะครับผมนี่มาเดี๋ยวผมใส่เหยื่อก่อน ปลาหมอนะครับผม นี่ ตัวกำลังพอดีนะครับผมไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กนะครับ อือหือราดพริกอีกแล้ว <laughs> มา ฮะ ปลาไหลดิ้ง ข้างหน้าบอกว่าถูกปลานะครับน้าเขาเดินไปข้างหน้านะครับพอดีเบ็ดเขาใส่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับ เขาบอกข้างหน้าปลาดึงเบ็ดนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ไปเรารีบไปนะครับ นี่นะครับผมมาถึงแล้วนะครับ นู่นนะครับเป็นปลาดุกนะครับ นี่ ตัวสวยๆด้วยนะ โอ้ นี่ครับ ปลาดุกนะครับปลาดุกตัวใหญ่ด้วย อืม โอ้เป็นปลาดุกปลาดุกอุ้ยนะครับ ปลาดุกอุ้ยนะครับผม นี่ โอ้ อือหือกินมือแล้วนะครับ ทำยังไงล่ะ ถ้าหักเงี้ยงเขาเขาก็จะตายนะครับผมถ้าไม่หักเงี้ยง มันก็จะตักปักท้องผมนะครับ กระปุกนะครับ มานะครับนี่ครับปลาดุกนะครับไซส์สวยๆเลยเป็นปลาดุกอุยนะครับปลาดุกอุยแท้นะครับ นิ่มมากนะครับตัวนี้ มา หาเบ็ดแทบไม่เจอนะครับที่ไหนได้นะครับนี่นะครับ โอ้ มาตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นปลาไหลนะครับผมที่กินประมาณนี้นะครับดึงแรงๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็มาอยู่ตามเคยนะครับผมพวกนี้มัน แรงเขาเยอะนะครับ ไม่อยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มาฝั่งนี้ผมเห็นดิ้นนะเมื่อกี้นี้ โอ้ ชโดครับชโด ลืมเปิดไฟนะครับผม <laughs> เออมืดนะครับ ติดปลาไหลนะครับแต่ว่าไม่อยู่นะครับเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวชโดออกก่อนนะครับ จะได้นะครับผม พวกนี้นี่ถ้าเขากินไม่ลึกนี่มันหลุดง่ายนะครับพอกินแล้วเขาถอยนะครับ เอาใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมแก้ตัวที่ปลาไหลติด ได้แล้วนะครับผม แต่ก็ตัวไม่ใหญ่ตามเคยนะครับผมวันนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ ได้ไซส์กำลัง ทอดกรอบนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นไส้เดือนแล้วนะครับผมลูกออสหมดแล้วนะครับ สองสูตรเนาะ เราใส่ไส้เดือนก่อนนะครับผม ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมได้ไหมอ่ะ ได้กี่ตัว ได้สามตัว สามตัวแต่ตัวใหญ่อ่ะ
โอเค
โอ้ปลาเค็งสองตัว ท่านี้นะดูอ่ะโอ้ถ้านับตัวในจื้อ <laughs> ถ้านับตัวนะเยอะ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับไปแต่เดินต่อไป นี่นะครับผมรอบนี้นี่โอ้ได้เยอะนะครับผม นี่ครับตัวสวยๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายนะครับไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะครับเพราะว่าเห็นฝนมันจะตกเนาะ ก็เลยไม่ได้เอาไปนะครับ มันตกแล้วมันถ่ายได้นะครับ ตัว โกโปร เนาะถ่ายกันมันกันน้ำได้นะครับแต่ว่า ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาไปนะครับ นี่นะครับผมตัวสวยๆนะครับ สุดยอด ใส่เข้าไปนะครับ
สุดยอดเลยนะครับ
นี่ สวยๆครับผมสวยๆ ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนพวกนี้ไซส์ทอดกรอบนะครับนี่หอยเชอรี่นะครับเฮ้ย ปลาหมอนะครับ ใส่เข้าไป ปลาช่อนนะครับเนี่ยครับ ตัวกำลังพอกินนะครับ อ้วนดีมาก นี่โอ้ติดตัวใหญ่นะครับผม
ผมนี่ถึงกับอายครับ
อืม ใส่เข้าไป ส่วนวันนี้ รุ่นนี้กินเบ็ดเยอะครับผมแต่ว่า มันไม่ค่อยติดนะครับ เยอะมากรุ่นนี้ ปลาก็อ้วนๆนะครับนี่ ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนปลาหมอนะครับนี่ สวยๆนะครับไซส์กำลังพอดีนะครับกำลัง น่ากินเลย ใส่เข้าไป นี่ครับใส่เข้าไป จบข่าวครับผม โอ้ โหได้เยอะแล้ว
ว่างนะครับ
โอ้โอเคนะครับ
ตั้งกูนี่ เรียน
สวัสดีตอนเช้าครับผม
กูไปรองตัวกูไปรองอ่ะ
นี่นะครับ
ที่ตีห้าซะเนาะ
แต่มึงตรงเลยนะ
กำลังจะกลับบ้านนะครับผมพอดีตอนเก็บไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกัน
เฮ้ยมวย
อันนี้ผลงานประดะนะครับผม
นี
ของป๋าของป๋า
่
โอ้โห โอ้ตายนะครับตัวใหญ่เขา โอ้ตาหนีเขาใส่เบ็ดยังไงได้ตัวสวยๆจัง นะ
เอาดูของเอ็มได้เต็มทางเลย
ของผมนี่ก็มีอันนี้ของพ่อน้องจรวดนายกให้ดูหน่อยนะพ่อน้องจรวด
นี่
โอ้ย
ไม่ย้อย
พูดแล้วก็หาว่าคุย
ไม่พูดดีกว่า
<laughs> นี่แกะแกะตัวนี้ให้ผมดูหน่อย เนี่ยเดี๋ยวมาดูของผมนะครับ รายการได้อย่างงี้ครึ่งคลองนะครับแต่ว่าครึ่งคลองแต่ว่ามันมีแต่ตัว ตัวไม่ใหญ่นะครับ
มีแต่ตัวเอฟเอฟ
นี่นะครับได้
มีแต่แม่ อืม
ได้ปลาไหลด้วยนะครับ
โรตัวใหญ่ตายเลย
สี่ตัว นี่ดูของพ่อน้องมิกนะครับผมเฮ้ยชิวๆนี่
อย่าซื้อเละกันนะนะ เนี่ยแย่นะกันนี้
โอ้ยสุสีสุสี แต่ว่าตัวนี้ปลาน้อย มานะครับวันนี้ก็ผลงานก็ประมาณนี้นะป๋าว่ายังไงคืนนี้มาอีกไหม
ไม่เหลือ
<laughs> นอนบ้านแน่นอนไม่เป็นสุขเลยไหมพอถึงช่วงนี้
ไม่เป็นสุขหรอกอยู่ไม่นิ่งหรอก
<laughs> เอานะเดี๋ยว
ลมปากเลย
ปิดกรงไว้ก่อนนะครับ อ่า อุ้ยครับ เอาหักขึ้นแล้วนะครับ
หมดดอก
ก็ คลิปนี้ก็ยังไม่ปิดดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับ ไป
ตอนกาแฟแซงจบหน้าไปตึกยามตัว ตึกเราไปชอบยอมเล็กกี่วัดนะ
บรรยากาศตอนกลับบ้านนะครับผม โอ้ เย็นสบายนะครับ รถพี่บางบางคนก็จะดีหน่อยนะครับผม ไม่ค่อยกระเด็นนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็มาใส่อีกนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ทำเลนะว่าจะมาใส่เท่าไหร่นะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ